ในปัจจุบันการทำธุรกรรมทางการเงินสามารถดำเนินการได้โดยง่ายใช่ไหมคะ โดยเฉพาะการโอนเงิน ท่านสามารถดำเนินการโอนเงินผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือในระบบที่เรียกว่า Internet Banking ในปัจจุบันการโอนเงินสามารถดำเนินการได้ง่ายขึ้น โดยโอนเงินผ่านระบบพร้อมเพย์ซึ่งมี สอง แบบ คือการผูกหมายเลขพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก และการผูกหมายเลขพร้อมเพย์กับเบอร์โทรศัพท์จำนวน สิบ หลัก ซึ่งการโอนเงินผ่านหมายเลขโทรศัพท์จำนวน สิบ หลักนั้นค่อนข้างที่จะสะดวก สามารถดำเนินการได้โดยง่าย และขณะเดียวกันก็สามารถเกิดความผิดพลาดได้โดยง่ายเช่นกันค่ะ หากท่านมีการโอนเงินทางหมายเลขโทรศัพท์แล้ว หมายเลขโทรศัพท์นั้นท่านกดไปเป็นหมายเลขของบุคคลอื่น เท่ากับท่านโอนเงินผิดบัญชี หากเกิดเหตุการณ์นี้แล้วท่านจะทำยังไงคะ บางครั้งท่านอาจจะติดต่อไปยังหมายเลขโทรศัพท์ของบุคคลปลายทางด้วยตนเอง เพื่อขอให้เขาคืนเงินให้ หากเจ้าของบัญชีปลายทางยินยอมที่จะโอนเงินให้กับท่านคืนมาแล้ว เรื่องก็จะจบ แต่หากเจ้าของบัญชีปลายทางไม่ยินยอมที่จะโอนเงินมา ท่านจะทำยังไงคะ อย่างแรกท่านต้องไปลงบันทึกประจำวัน ณ สถานีตำรวจท้องที่ที่ท่านโอนเงินผิด แล้วนำบันทึกประจำวันนั้นไปยื่นต่อธนาคารที่เจ้าของบัญชีของท่าน เปิดไว้อยู่นะคะแล้วมันแล้วธนาคารนั้นก็จะดำเนินการติดต่อไปยังธนาคารปลายทางที่ท่านโอนเงินผิด เพื่อขอให้เจ้าของบัญชีโอนเงินกลับมายังบัญชีของท่าน การดำเนินการลักษณะนี้ หากเจ้าของบัญชีปลายทางไม่ยินยอม ธนาคารจะไม่สามารถที่จะดึงเงินจากบัญชีปลายทางคืนท่านได้ ถ้าเกิดกรณีนี้แล้ว ท่านต้องดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์ไปยังสถานีตำรวจในท้องที่ที่ท่านโอนเงินผิดนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจะดำเนินการไกล่เกลี่ยโดยเรียกคู่กรณีมา ขอให้เขาโอนเงินคืนให้กับท่าน หากคู่กรณียินยอมที่จะโอนเงินคืนให้กับท่าน เรื่องก็จะจบลง แต่หากคู่กรณีไม่ยินยอมที่จะโอนเงินคืนท่านแล้ว ท่านก็จะต้องดำเนินคดีอาญาตามกฎหมายต่อไปค่ะ ในระหว่างที่คดีอาญานั้นกำลังดำเนินไปอยู่ หากคู่กรณียินยอมที่จะโอนเงินคืนท่าน ท่านสามารถรับเงินคืนได้นะคะ จากนั้นท่านก็ดำเนินการถอนคำร้องทุกข์เนื่องจากความผิดฐานยักยอกที่เกิดจากการที่บุคคลอื่นส่งมอบทรัพย์ให้แก่ ผู้กระทำความผิดโดยสำคัญผิดนั้น เป็นความผิดอันยอมความได้ค่ะ หากท่านถอนคำร้องทุกข์แล้ว สิทธิในการดำเนินคดีอาญาของท่านก็จะสิ้นสุดลง เพียงแค่นี้กระบวนการในการดำเนินคดีอาญาของท่านทั้งหมดนั้นก็จะจบลงโดยบริบูรณ์ค่ะ